กดแล้วจ้ะ
เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ เมื่อนี้ที่ปู่นาคสัญญาไว้ว่า สิมาขึ้นโค้งสุดท้ายให้พี่น้องป้องปายเห็น ซึ่งตัวเลขนั้นก็มีเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือ หลักของตาเซตาจัน นะพี่น้องป้องปายเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ปู่นาคก็เลยยันพี่ยันน้องถาว่าเอ้ยพอสิย้ำโค้งสุดท้ายจังไหนว่าจังไหนแน่นอ ฝันดีบ่มั่นใจบ่เนาะพี่น้องป้องปายเนาะ เอาก่อนอื่นปู่นาค10 นิ้วน้อยๆของปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ต่างๆเด้อ ที่โอนจตุปัจจัยมาซอยงานไหว้ครูปูวันที่5นะแล้วก็โอนจตุปัจจัยค่าเดินทางต่างๆค่าอยู่ค่ากินต่างๆซอยเหลือปู่นาคปู่นาคก็ขอกราบขอบพระคุณแทบเท่าเบิดทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบพระคุณ ทางทีมงานของอาจารย์อุที่อยู่ทั้งสุรินทร์บ่ว่าสิเป็นอสุรินทร์ทีวี ไอ้พ่องพ่องแน่แล้วก็ คนกับสร้างเนาะพี่น้องเนาะที่ให้ความอำนวยอวดสะดวกแก่ ปู่นาคที่รักตาเซตาจันรักกิโลอันนี้ปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบคุณปู่นาคบ่ได้แจ้งไปก่อนว่าปู่นาคมีเบอร์ ปู่นาคคือว่าเพิ่นก็คือสิเบิ่งของเจ้าของอยู่คือเรื่องกันหาลังเทื่อพอจะแจ้งไปหลายเทื่อแล้วนะ <coughs> ปู่นาคก็บ่ได้แจ้งเพิ่นครับพี่น้องแต่ว่าไปก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์นุและกับพี่น้องป้องปายซึ่งปู่นาค ก็ได้นำเงินไปบริจาคซอยเหลือในการสร้างห้องน้ำ 1,000 บาท แล้วก็แพร่น้ำพีน้ำนอง ก็ได้หลายอยู่พี่น้องได้ประมาณ 2,000 แล้วนะเพราะว่าเงินสังกะสีมัน3-4 แผ่นหนึ่ง นะ3-4 แผ่นปู่นาคเงิน1,000คือสิฮอดนะแต่ว่าส่วนนั้นก็ให้เพิ่นไปลาดพงลาดพื้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อเติมออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็เม่นมาอยู่ปู่นาคขันรวยแล้วคือจังบ่ออกผู้เดียวรถพี่น้อง <laughs> ก็อยากให้พี่น้องป้องไปมีส่วนร่วมเนาะพี่น้องเนาะอันเงิน1,000 บาทปู่นาคให้ก็ถือว่าพอแล้วล่ะแต่ว่าอยากให้พี่ให้น้องเขามีส่วนร่วมเพราะจังได๋เขาเจ้าก็ไปขอรักตั้งแต่เสตจันทร์ ผู้ชายมันบ่ยากนี่พี่น้องโดหมองได้ก็ได้แต่ว่าเขาเวลาปวดหนักล่ะทีนี้ที่ไปเขาใส่ผู้ยิ่งเนี่ยบัดเนี่ย เห็นบ่เป็นตาอายความคิดของอาจารย์อุและกับพี่น้องป้องไปเจ้าที่เจ้าให้เจ้าหน้าหันก็คิดดีพี่น้อง รับความอนุเคราะห์ให้ซึ่งปู่นาคก็ไปทนุบำรุงซอยเด้อหันเลขเขา เรื่อยๆปู่นาคก็สิไปเรื่อยๆนะคุณสิเห็นเรื่อยๆผู้เราก็ว่าพอเอ้ยไปเฮ็ดหยังเนาะมันไกลปานนั้นคือบ่นั่งอยู่บ้านโลด ที่ปู่นาคเสียสละเวลาทั้งทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็อีหยังต่างๆไปก็เพื่อ FC เพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คนไผสิว่าจังได๋ก็สร้าง <laughs> ผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้าง คอมเมนต์มาหลายอย่างพี่น้องแต่ว่าปู่นาคบ่ได้ไปสนใจดอกเนาะคนดีเขาย่อมสรรเสริญและเยินยอส่วนคนที่มีจิตใจบ่ดีนั่นเขาเฮ็ดหยังกะสิไปติฉินนินทาก็บ่กับบ่ถือใจเจ้าของแต่ปู่นาคก็ตัดไปนะเพราะว่าปู่นาคบอกแล้วว่าปู่นาคขออยู่ในโลกแคบๆของปู่นาคกับลูกศิษย์ลูกหา ผู้ลางคนหลายอย่างกับพี่น้องคอมเมนต์มาสวดมนต์ไหว้พระแต่ทำไมยังไปหาหวยงมงาย ปู่นาคก็สิบอกก่อนว่าปู่นาคมีล้านทำได้ มีทุกอย่างเอื้ออำนวยความสะดวกปู่นาคก็ย้อนตัวเลขเด้อพี่น้องนะย้อนตัวเลข ย้อนตัวเลขตัวเบอร์ย้อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประท่านบุญซอยปู่นาคก็ยังค่อยพาได้ไปหาทำบุญแน่ก็เอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างพ่อปู่นาคบอกแล้วว่าปู่นาค ส่วนทำบุญคือส่วนทำบุญ ส่วนหากินหาสร้างหาท่านหาแปลงเฮาก็ต้องสอกหา เพราะว่าปู่นาคบอกแล้วว่าปู่นาคไม่สนับสนุนเล่นการพนันสนับสนุนให้พี่น้องซอยเหลือรัฐบาลเท่านั้น นะผู้อื่นที่เขามาบอกให้ปู่นาคเขาก็บ่ได้มาหาเงินซอยปู่นาคสร้างร้านทำดอกมีแต่ FC ของปู่นาคผู้ที่ฮักได้ดวงศีลดวงธรรมของปู่นาคเท่านั้นปู่นาคบ่ได้ว่าปู่นาคตัดไปให้คอมเมนต์มาดีปู่นาคให้ความเคารพใครคอมเมนต์มาไม่ดีปู่นาคบล็อกทันทีพี่น้องปู่นาคอยากอยู่ในโลกแคบๆของปู่นาคกับลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่เคารพรักและศรัทธาปู่นาคอย่างนี้เอาบัดนี้มาถึงเรื่องตัวเลขนะพี่น้องเด้อตัดไปตัวนั้นปู่บ่ให้ค่าเขาดอกนะเพราะว่าเขาบ่มีค่าแต่ว่าก็มีอยู่หน่อยนึงพี่น้องคือเขาเสียสละเวลามาเบิ่งเขา แล้วก็มาด่าเขาแล้วเขาก็คอมเมนต์ออกไปนี้เขานำเห็นก็บ่เห็นนี่บัดนี้เพราะมันเป็น เอาซื้อผู้นั้นแน่มาใส่แน่ซื้อผู้นี้แน่มาใส่แน่สิล่ะก็คอมเมนต์แล้วก็นี้ไปแต่ปู่นาคก็บ่ได้ว่าเขาดอกนะยังดีๆว่าเขามันยังมาเบิ่งให้เขาอยู่ <laughs> เอ้า
ค่ะปู่ ทำดีที่สุดแล้วล่ะค่ะปู่
นั่นแหละเฮาก็ปล่อยบ่ได้ไปบ่ได้สนใจดอกซะแหละ
จ้า
สนใจอย่างเนี้ยคือพี่น้อง FC ของเฮาผู้ที่ว่าพอเอ้ยออกไปหารถ เอาเลขล้านทำมาบวกกับหมองหันหมองนี้แน่หามันได้ ผู้ลางคนก็ว่าเลขสำนักปู่นาคเข้าทุกงวดนั่นแหละแต่เวลาก่อนขึ้นทำไมไม่เห็นปู่นาคเห็นทุกตรวจครับผมแต่ว่าเขาบ่ยอมมึงซื่อว่าปู่นาควงกลมไปตัวใดแน่ตัวรองตัวใดแน่เพราะมันเข้าเฮาก็ว่าเข้า คันว่าบ่เข้าปู่นาคคือว่าบ่เข้ารถนะคือจังนั้นที่ผ่านๆมาปู่นาคว่าไม่เข้าได้เลขปู่นาคบ่เข้าแต่อยากปล่อยต่ออันนั้นคือความจริงกลับไปดูคลิปหลังๆของปู่นาคก่อนเด้อก่อนสิเว้าไปเบิ่งซะก่อนเพราะปู่นาคเราอยู่นี่ปู่นาคใส่ ไฟฟ้านะพี่น้อง บ่ได้ใส่เครื่องปั่นไฟ คันเครื่องปั่นไฟมันสามารถตืดๆปั่นกระแสกันได้แต่ปู่นาคไม่ปั่นกระแสปู่เอาตามบุพเพนิวาสบุพกรรมของปู่นาคเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่บ่สิว่าเว้าไปหลาย <laughs> ไอ้เว้าจักหน่อยเด้อพี่น้องกราบขอประทานอภัยหลายๆเพราะว่า เขาเจ้าเว้าให้ปู่นาคหลายปู่นาคก็บอกกันว่าสำนักอื่นสิถือว่าคือปู่นาคบ่ <laughs> เอานี่คือตัวเลขพี่น้อง ครับนี่คือตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคสิชี้แจงเห็นว่าปู่นาคว่าจังได๋เนี่ย843นี่ในแกเลขล้านถ้ำของปู่นาคเด้อได้ตะตองวดพี่น้องอันนี้ได้ตะตองวดนะพี่น้องเด้อ ได้ตะตองวด843เพิ่นว่า มงคล8ประการขึ้น4ค่ำเดือน3มันจะเป็นมหามงคลนะลูกเด้อซึ่งมันก็มาตรงกับเลข ที่บ้านล้านถ้ำปู่นาคบ่ออกแค่เกินครับพี่น้อง84ออกแต่83ปู่นาคก็เลยว่ามันก็ดีแท้เลขครับก็348นี่คือเลขบ้านของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ มักก็จัดไปคันขัดใจกับผ่านไปซะก่อนพี่น้องส่วนตัวที่สองนี่ เกษมชัยว่าปู่นาค ไปเสี่ยงเซียมซี่อยู่วัดองค์ตื้อก็ได้เลข42พี่น้อง นะแล้วมาทางนี้ก็ไปเอาอยู่น้ำปู่ศรี ซึ่งอยู่บ้านปักดงไปทำพิธีบวงสรวงอ่ะปู่นาคก็ได้เลข42ก็เลยมาขึ้นกระดานให้พี่น้องเด้อส่วนเลขตัวนี้นี่ เป็นตัวสำคัญเติบอยู่เด้พี่น้องอย่ามองข้ามเด้อเพราะเป็นเลขของปู่อายตนะ ปู่อายตนะปู่นาคไปขอพ่อเอ้ยขอสองตัวละเท่านั้น ปู่นาคไปจุดธูปอธิษฐานก็ได้มาเหมือนพระน่ะมือเอาหัวหมูน่ะ ถวายเพิ่นไปสามหัว คันเขาวันนี้ปู่นาคก็สิถวายอีกสามเหมือนเก่าเด้อพี่น้องนะแต่ว่าสิร่วมกันมืองานเท่าเดียว อาจจะเป็นเก้าเป็น10เป็นยังไงหลายเท่าใดแห่งดีพี่น้องนะอันนี้ได้แค่เลข01นะพี่น้องนะ แล้วเลข60นี่มาแต่ใส่ผู้ละคนจากปู่นาคได้มาตั้งแต่เกือบต่องวดแล้วพี่น้องแต่ว่ายอมปล่อยเพราะเขาปล่อยตรงนี้แล้ว บังเอิญว่าไปหัน เบิ่งแล้วรวย59 95พาโชคมาคุ้มขอพอเบิ่งไปเบิ่งพอซื้อลอตเตอรี่นะที่มาที่ไปก็เลยบอกว่า ฟ้าพายอดเจดีย์พันปีหรือหมื่นปีนี่แหละนะ ผู้ก็ได้มาเลข60นะพี่น้องนะ ส่วนเลขทั้งนี้คือเลขตาเซตาจัน ตาเซตาจันบอกผู้ว่าตาเซให้6ตาจันให้5ให้รวมกันเอาผู้ก็ตีใส่6 5พี่น้อง ตีใส่6 5มาใน6กับ9มันตัวเดียวกันคือวันนึงเห็นว่าผู้หน้ากับปีนหัวให้พร้อมด้วยพี่น้องนะเป็น95ส่วนเลข4กับเลข1นี่มันใส่พอเพราะว่าเลขที่3มันบ่ชัดบ่แกง อาจจะเป็น465หรือ165สิกันได้พี่น้องเด้อ คำมันมาตัวรองมาปีนหัวเป็นก็อาจจะเป็น495 195เนี่ยมีอยู่ซ้ำเนี่ยพี่น้อง ผู้นาคชี้แจงให้พี่น้องฟังไปเขาฟังเบิด ทุกอย่างทุกแนวแล้วเนาะพี่น้องเนาะถามว่าปู่นาคมักตัวไหนมากที่สุดปู่นาคสิขีดไว้ให้ได้ว่าปู่นาคมักตัวไหนหลายที่สุดพี่น้อง เอา นี่คือตัวปู่นาคมักหลายที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือตัวปู่นาคมักหลายที่สุด มักหลายที่สุดส่วนเลขตาเส้ตาจันนี่ก็เขาท่าแต่ว่าถามว่าปู่นาคมักมากที่สุดอีหลีนี่คือเลข42พี่น้องแต่ว่ากระถิ่นไม่ได้ทุกตัวเห็นว่าหันปูวงกลมมันบ่ออก
จ้า
มันบ่ออกตัวข้างๆตัวข้างๆกันเป็นสั้นเลย เห็นบ่
จ้าปู่
26น่ะมันบ่ออก29เนาะ92 เห็นบ่
ค่ะปู่
เพราะฉะนั้นแล้วโบราณเพิ่นว่าไว้นะลูกเด้อหันซื้อเลขบ่กลับนี่ตับมันแตกเลย <laughs> ซื้อเลขบ่กลับตับแตกกับพี่น้องมาพิจารณาให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ว่ามีเวลาอีก1วัน2มื้อ3มื้อนี้กับมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้กับมื้ออื่นเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องต่างๆให้พี่น้องมาพิจารณาเอาปู่นาคว่าบ่ได้ เนาะปู่นาคบอกได้แค่ว่า เลขล้านถ้ำณขณะนี้เวลานี้คือยุติการแสดงแล้ว <laughs> ได้แก่หมายเลข8 4 3 4 2 0 1 6 0แล้วก็65หรือว่า95พี่น้องส่วนพี่น้องสิเอา4ใส่หรือ1ใส่ แล้วแต่ใจมัก คันพี่น้องมักก็จัดไปคันขัดกับพาน ทุกคำพูดของปู่นาค พี่น้องฟ้องไปไปพิจารณาเบิ่งเอาปู่นาครับผิดชอบคำพูดของปู่นาคเพราะปู่นาคมีคลิปมีอะไรต่างๆพูดออกไปแล้วปู่นาคต้องรับผิดชอบปู่นาคบอกได้ว่าปู่นาคไม่ใช่ผู้วิเศษ ข้อที่สิบันดาลให้เลขออกได้ตัวนั้นตัวนี้ได้คือว่าบอกถึงทุกงวด เอามันก็มีงวดเข้างวดออกปู่นาคก็บอกไปแล้วถ้าอาจารย์ใดบอกถึงว่าปานนี้คือสิอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องนะเพื่อเขาเอาไปอุ้มไปแล้วเนี่ยเขาจะไปเสี่ยงไว้ไหนวะ
ค่ะปู่
มันมีอุลุดมันมีออกมันมีเข่ามีธรรมดาพี่น้องก็ต้องพิจารณาเพราะปู่นาคบอกเลยว่า เงินบ่เป็นเงินของปู่นาค มัน <laughs> เป็นเงินของพี่ของน้อง ส่วนปู่นาคมีหน้าที่ชี้ทางว่า ลูกเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยพี่น้องป้องปายสายญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ใดมักเล่นผู้ใดมักปู่นาคบ่ได้สนับสนุนในการเล่นเด้บ่เล่นได้แห่งดีพี่น้องเนาะ แต่กันขึ้นว่าสิซื้อมีเงินสัก100 บาทเนี่ย ซุมื้อนี่เขาขาย80 บาทแม่นบ่
จ้าปู่
ลอตเตอรี่นั่นแหละ คันว่ามักก็ซื้อไปซะคันบ่มักก็คือเก็บเงินแต่ซื้อเขากินซะมีอยู่ส่ำนั้น มักก็จัดไปบ่มักแล้วก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อว่าเลข ข้างบนมันน่าอาจจะมาตัวนี้เลย เนี่ยหรือเป็นแบบนี้ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งเสียพี่น้องนะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ปู่นาคมีหน้าที่ เป็นแค่เพียงผู้บอกผ่าน บอกว่าเลขมันสมควรอยู่อย่างนี้แต่ส่วนผู้ที่เพิ่นสิให้เลี้ยวคือบุญเป็นผู้นำกรรมเป็นผู้แต่งอยากให้พี่น้องพิจารณายำให้แหลกแตกให้ที่ใช้พิจารณญาณในการรับชมผู้นาคขึ้นสเตตัสขึ้นแต่ต้นนี้ยังปู่นาคเพชรบ่เป็นคือเขาเจ้าดอกปู่นาคมีแต่นั่งเว้าสดๆเพราะว่าปู่นาคเว้าสดๆให้พี่น้องฟังไปเขาได้ฟังแล้วว่าเลขปู่นาคในล้านถ้ำณขณะนี้มีเวลานี่นะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องไปพิจารณายำให้แหลกแตกให้ที่มักก็จัดไปคันบ่มักแล้วก็ผ่านไป คันบ่มักแล้วก็ผ่านไปพอ10 นาทีไปสาวแหละ
ยังจ้ะยังบ่ถึง
จากนาทีแล้วเพิ่นบอกขอบอกอยู่เนี่ยเพราะว่าเพิ่นน่ะ10 นาทีแล้วพี่น้องปู่นาคไม่ได้เสียดอก โอ้ยจะมันตากันจะมัน
11
11 นาทีแล้วนั่นเห็นว่าของคนกับ11ด้วยกันว่าเท่าไหร่เอาสรุปว่าเลขล้านถ้ำณโอกาสนี้เวลานี้ของปู่นาคมหาลาภ
11
ได้แก่มาเลข843 4201 60แล้วก็65หรือว่า95เด้อพี่น้องเด้อเอาปู่นาคขอฝากบุญฝากพี่ขอกล่าวคำว่าให้พี่น้องป้องไปถือหวยรวยเบอร์รวยเงินทองสุขผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ปู่นาค ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอาผิดให้แน่สาวและ คุณหลวงลุงมาแล้ว